ชื่ออะไรครับ
สิทธิชัยสาวโชคครับ
วันนี้เราเจอใคร
คือโตโต้กวยในเมืองยิมครับ
โอ้โหเคยเจอกันไหม
เคยครับ
กี่ไฟต์
ไฟต์เดียวครับ
เป็นไง
ก็ชนะมาครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
130
เจอที่ไหนที่นี่หรือที่ไหนวันนั้น
ที่นี่นะครับ
ที่นี่นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
130
ปักเช้ามาเป็นไงบ้าง
มาพอดีครับ
พอดีนะก็ซ้อมอยู่ที่
สประสบโชคครับ
ก็มี สิทธิศักดิ์แล้วสิทธิชัย หลายคนนะนี่ในค่ายนี่ยาวๆกันเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนมีไพโรจน์น้อยนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อตอนนี้ไปอยู่ชามแล้ว เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆหลักร้อยนะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างผลงาน
ก็หลักร้อยครับ ก็ชนะรวดครับ
ชนะรวดนะเวทนี้เป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
คุมกี่โล
ประมาณ3 โลครับ
น้ำหนักของเราบ่อยๆเราเข่าหรือเราฝีมือ
ประมาณ63ครับ ไม่เข่าครับ
เข่าอะคู่ต่อสู้อะ
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะเอาละเราเป็นเด็กจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
บอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้เอา
ช่วยเชียร์คนใหญ่นะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับ โตโต้นะ วันนี้เจอกับสิทธิชัย ไม่เคยชกมั้ง
เคยครับ
ออกครั้งหนึ่งเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนน
แพ้เข้ามานานยัง
น่าจะปีหนึ่งครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
130ครับ
วันนี้ก็130นะเกินไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
1.8ครับ
เรียบร้อยตอนนี้ผ่านซ้อมอยู่ที่
ก็ยังมายิมครับ
หนองบัวกี่วันนะซ้อมมา
ก็เดือนกว่าครับ
เราชกมวยตัวนี้เท่าไหร่ได้
ประมาณ50-60ครับ
50-60นะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงผลงาน ชนะกี่ครั้ง
ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2 แพ้ 1ล่าสุดชกไว้100
128ครับ
วันนี้คุมกี่โลเนี่ย
ประมาณ4 กิโล
น้ำหนักเราปล่อยๆเราฝีมือหรือเข่า
ประมาณ62 ทั้งสองครับ
ถือใช้นี่เขาฝีมือนะเอ้ยมวยเข่ามวยเข่านะ เราน่าจะลอยของเขาหน่อยมั้ยเราลูกหลานจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
บอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวหนองบัวลำพูช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ